นะสัญญาณเตือนเรียกว่าปัจจุบันแต่ก่อนเรียก FAST แต่นี้เรียก BEFAST จักไหมแต่พวกเราว่าต้องพยายามที่จะไปกระจายข่าวนี้ ให้ประชาชนที่อยู่อำเภอของเรารู้ให้หมด จะด้วยแพ็กเกจแคมเปญอะไรก็แล้วแต่ก็จะมีวัน Stroke Day วันอะไรแล้วก็ช่วยๆกันฝากบอกทุกคนหรือแม้กระทั่งเจ้าที่ในโรงพยาบาลเราอะเวรเปลเจ้าหน้าที่การเงิน เจ้าหน้าที่ทำบัตรที่คนไข้มาบอกว่าอ่อนแรงครึ่งซีกมา เพิ่งเป็นเช้านี้บางทีพวกเรายังให้ไปนั่งรอตรวจ OPD อยู่เลย ใช่ป่ะจริงๆเข้ามาในเวลาที่ควรจะได้ thrombolysis หรือ thrombectomy ควรเข้าห้องฉุกเฉิน ใช่ป่ะอันนั้นเนี่ยที่เราต้องช่วยกันกระจายข่าวคือ BEFAST B คือ balance balance ทรงตัวไม่อยู่ E I eye problem ตาพร่าตามัวเห็นภาพซ้อน ภาพไม่ชัดใช่ไหม fast F face ใช่ป่ะหน้าเบี้ยวใช่ป่ะหน้าเบี้ยวครึ่งซีกอะไรก็แล้วแต่นะ A arm ใช่ป่ะอ่อนแรงครึ่งซีก นะหรือชาครึ่งซีกอะไรอีก S speech พูดไม่ชัด หรือว่าฟังคนอื่นไม่เข้าใจ เออเนาะอันนี้ก็คือแล้วก็ T T คือ time time ขึ้นอยู่กับจังหวัดและสถาบันอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ใช่ป่ะอย่างของบ้านเรา จังหวัดของเราก็เอาที่ 6 ชั่วโมง ยกเว้น in some case บางเคสที่แบบ สงสัย posterior circulation ก็จะมีเขียนนะว่าถ้าสกอร์ไม่เยอะนะ แต่สงสัยอันนี้ เช่นมี vertigo มีแบบเห็นภาพซ้อน มีเดินลำบาก เดินเซ อันเนี้ย เอาได้ถึง 24 ชั่วโมง เนาะบางสถาบันเอา 12 ก็แล้วแต่ แต่ปัจจุบันของเราเอา 6 ใช่ไหมเนาะก็ถ้ามี BEFAST ก็ต้องรีบเข้าสู่ ระบบช่องทางด่วน Stroke Fast Track เพื่อส่งผู้ป่วยไปเร็วสุดคือ ถ้าเจอพวกเราอะไม่เท่าไหร่ แต่เราอะต้องไปกระจายต่อให้บุคลากรทางการแพทย์ทุกคนรู้ว่าอันนี้คือสัญญาณเตือนและรีบเข้าสู่ช่องทางด่วน นะพอเข้าสู่ช่องทางด่วนเสร็จปุ๊บสิ่งที่เราต้องรู้คือเวลากี่โมง onset ที่เราต้องช่วยกันถามคือคนไข้เป็นตอนกี่โมง ถ้าไม่รู้ว่าเป็นตอนกี่โมง เพราะ เป็นหลังตื่นนอนก็ต้องหา last seen normal หรือ last hear หรือประจักษ์พยานบางอย่าง เช่นกล้องวงจรปิด CCTV ได้ยินเสียงอาบน้ำเสียงเข้าห้องน้ำเสียงกดชักโครกเมื่อไหร่อย่างไร ซึ่งถ้ากดชักโครกได้อาบน้ำได้มันต้องปกติสิ ใช่ป่ะหรือ evidence ข้างเคียงอื่นๆ ใช่ไหมว่าเห็นนะที่คนไข้ปกติเมื่อไหร่นั่นคือ onset ถ้าเกิดเราเอาก่อนนอนคือ onset แปลว่าคนไข้คนนั้นหมดสิทธิ์ เข้าสู่ stroke fast track ใช่ไหมอย่างพวกเราเวลาไปอยู่รพชแล้วไปอยู่โรงพยาบาลที่ทำ CT scan ได้ ก็ต้องอ่าน CT เป็นว่าอันนี้ไม่ใช่ hemorrhage นะ ไม่มีจุดขาวๆอยู่ในภาพ CT scan และถ้า NIHSS score ตั้งแต่ 6 ขึ้นไปก็ต้องทำ CTA แล้วก็เข้าสู่ระบบการปรึกษา consult ตามแต่ละจังหวัดที่มี ถ้าบ้านเราก็ง่ายหน่อยที่อาจารย์บอกไปใช่ไหมก็ มีรุ่นพี่ EP ช่วย แต่เวรดึกไม่มีนะ เวรดึกไม่มี ถ้าเวรเช้าบ่ายก็จะมี EP ช่วยในบางโรงพยาบาล เนาะแต่ว่าพวกนี้พยาบาลกับเจ้าหน้าที่technician เขาจะค่อนข้างเก่งระดับหนึ่งอยู่แล้ว ใช่เนาะถ้าเกิดเราไปอยู่ที่อื่นที่ไม่ใช่ที่นี่ ก็ต้องศึกษาว่าถ้าเกิดมีคนไข้แบบนั้นทำอย่างไร ก็ส่งเข้าสู่ช่องทางด่วน เนาะแล้วก็ต้องรู้ อ่ะ RTPA เนาะมี checklist มีตรวจ NIHSS score ใช่ไหมมี checklist ให้มีคู่มือทุกอย่างให้ไม่ต้องจำ เอาเวลาเอาสมองไปจำอย่างอื่น แต่อันเนี้ยรู้ว่าต้องทำอะไรต่อ แล้วก็ดู checklist ได้ ใช่เนาะแล้วก็คนไหนต้องทำ thrombectomy ก็ส่งมาตามขั้นตอน ก็จะมีเขียนว่าให้ทำอะไรบ้างยังไงบ้างให้ถูกต้อง มันจะมีในรายละเอียดเช่น แทงน้ำเกลือข้างไหน เบอร์อะไรเพื่อฉีด contrast ทำหลายอย่าง แต่ว่าทุกอย่างก็จะมีเขียนไว้ทั้งหมดงั้นหน้าที่เราที่เป็นหมอ เราก็ต้องช่วยกันบอกคนของเรารู้ว่า BEFAST คืออะไรใช่ไหมในเขารณรงค์ BEFAST ต้องรู้จัก BEFAST ทุกคน และต้องมาเร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ ใช่เนาะแล้วก็ต้องกระตุ้นเตือนบุคลากรในการแพทย์ให้detect ให้เป็น แล้วก็บอกประชาชนในพื้นที่เราให้ถูกต้อง หน้าที่เราที่บอกไปแล้วคือ onset ต้องชัด แล้วก็refer มาให้เร็วที่สุด ใช่เนาะ แล้วก็skill เพิ่มเติมถ้าไปอยู่โรงพยาบาลที่ต้องดู CT เองเป็น ก็ต้องแยก แตกกระตีบให้เป็น ใช่ในสถานการณ์ที่อาจจะมีเราแค่คนเดียว ใช่ไหมเนาะเนาะเนาะ